ค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปอ่านอักษรควบรอเรือลอลิงและวอแหวนกันนะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สื่อจากใบงานภาษาไทยพาเพลินก่อนนะคะ ที่หาสื่อดีๆมาให้กับนักเรียนได้ฝึกอ่านกันนะคะ วันนี้ก็ต้องให้เครดิตทางเพจใบงานภาษาไทยพาเพลินด้วยค่ะ ทีนี้นักเรียนเราจะมาอ่านพร้อมกันนะคะคำแรกเลยค่ะคำว่า เพาะปลูก เพาะปลูก ช้างพลาย ช้างพลาย กลุ้มใจ กลุ้มใจ อ่านได้ไหมคะ บรรทัดต่อไปนะลูก ครึ่งซีก ครึ่งซีก กลุ้มใจ กลุ้มใจ กรวดทราย กรวดทราย ต้นกล้วย ต้นกล้วย เข้ากรุง เข้ากรุง นกกลิ้งโคลง นกกลิ้งโคลง กระทรวง กระทรวง เพาะปลูก เพาะปลูก โครงกระดูก โครงกระดูก ครึกครื้น ครึกครื้น ปลายฝน ปลายฝน ครื้นเครง ครื้นเครง ป่าพลุ ป่าพลุ โคลงเคลง โคลงเคลง แต่งกลอน แต่งกลอน พ่อครัว พ่อครัว ลูกกวาด ลูกกวาด ช้างพลาย ช้างพลาย พรายน้ำ พรายน้ำ คลานเข่า คลานเข่า คลุกเคล้า คลุกเคล้า นักเรียนสังเกตไหมคะว่าเวลาเราอ่านออกเสียงรอเรือ เราจะกระดกลิ้นมากกว่าเราอ่านออกเสียงลอลิง ลอลิงเราก็กระดกลิ้นนะคะ แต่ว่าเรากระดกแค่นิดเดียว และก็คำที่สำคัญอีกคำหนึ่งที่มีวอแหวนเป็นตัวควบนะคะ ก็ต้องอ่านให้ชัดเจนด้วย เอาละค่ะ คุณครูหวังว่าวันนี้นักเรียนจะฝึกอ่าน และก็ถ่ายวิดีโอคลิป ส่งมาให้คุณครูได้ให้คะแนนการอ่านของนักเรียนบ้างนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ